ตะวันรอนคาเฟ่ เริ่มต้นจากความฝันนะครับ คิดแล้วไม่ลงมือทำก็เท่ากับ ไม่ได้คิดนะครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราลงมือทำก็คือ เราเริ่ม ปล่อยปลานะครับ หลังจากที่ปล่อยน้ำเข้าสระนะครับ โครง หลังคา ตรงที่เป็น ร้านอาหารก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ส่วนของบ้านต้นไม้นะครับ ก็ ขึ้นโครงเสร็จปูไม้เสร็จนะครับ เหลือมุงหลังคานะครับ เราทำที่ยื่นออกมาเพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวได้ นั่งให้อาหารปลาแบบใกล้ชิดนะครับ ในส่วนของ บริเวณรอบๆบ่อ ก็จะทำเป็นซุ้มนั่งกินนะครับ ซึ่งซุ้มนั่งกินของเราจะติดแอร์แล้วก็มีห้องน้ำร้องเพลงได้ด้วยนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ